นายพิฆเนศ ต๊ะปวง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 9 ร่วมกับผู้แทนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข และที่ปรึกษาผู้ตรวจภาคประชาชน ซึ่งเดินทางมาตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการประจำปีงบประมาณ 2566 รอบที่ 1 ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยตรวจติดตามประเด็นนโยบายสำคัญในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพตลอดช่วงชีวิต ณ เทศบาลตำบลสนามชัย ตำบลนายายอาม อำเภอนายายอาม และการท่องเที่ยว ณ ชุมชนบางสะเก้า ตำบลบางสะเก้า อำเภอแหลมสิงห์ การตรวจติดตามในครั้งนี้ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัย เริ่มตั้งแต่ก่อนคลอดไปจนถึงสูงอายุ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่จะต้องนำหลักบวรมาใช้ ซึ่งการบริหารงานต้องร่วมมือกันหลายหน่วยงาน การตรวจราชการจึงได้มีการบูรณาการความร่วมมือทั้งการตรวจติดตามผล การรับฟังเสียงของประชาชน สะท้อนกลับไปยังรัฐบาล เพื่อปรับปรุงให้ตรงกับความต้องการของพื้นที่ ส่วนในพื้นที่หากประชาชนมีปัญหาหรือข้อข้องใจในเรื่องใดต้องเร่งดำเนินการแก้ไขในทันที ให้เกิดความสะดวกรวดเร็วถูกต้อง ต้องสร้างความคุ้มค่าในกิจกรรมโครงการแต่ละโครงการ และการใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวต้องเชื่อมโยงและดำเนินการไปพร้อมกันทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบเน้นคุณภาพ คนไม่ต้องมาก แต่สามารถสร้างรายได้และเกิดความมั่นคง โดยเฉพาะการท่องเที่ยวแบบวิถีธรรมชาติ และรักษาสิ่งแวดล้อม